สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมวงกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะแม่เนยก็ใช้แป้งข้าวเหนียวอยู่ที่ 150 กรัมค่ะ เราก็ใส่ภาชนะของเราเลยนะคะ ตามด้วยมะพร้าวขูดค่ะ เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ อยู่ที่ 30 กรัมค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เกลือป่นค่ะ เศษ1/8ช้อนชา แล้วก็ผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ เราจะนวดแป้งด้วยน้ำอุ่นค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ น้ำอุ่น นวดจนกว่าแป้งนะคะ จะมีความเนียนแล้วก็เข้ากันได้ดีค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็นวดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ก่อนค่ะ ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ อันนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ พอเราพักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำแป้งค่ะมาปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะคะ จิ้มลงไปตรงกลาง ให้เป็นเหมือนรูปโดนัทค่ะ แบบนี้นะคะ ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ตามชอบเลยค่ะ ก็จิ้มลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปรอให้น้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็นำขนมของเราค่ะ ลงไปทอดเลยค่ะ เราใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ เราก็จะทอดจนกว่าขนมของเราสุกแล้วก็มีสีเหลืองค่ะ แล้วก็ค่อยๆกลับด้านนะคะ แล้วก็กลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ จนกว่าขนมของเราสุกแล้วก็สีเหลืองได้ที่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมาพักในตะแกรงค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวน้ำคาราเมลของเราค่ะ เราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ อยู่ที่ 80 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้งวดค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ประมาณเศษ1/8ช้อนชาค่ะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะงวดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำตาลของเราก็จะงวดประมาณนี้นะคะ คือจะมีความเหนียวหนืดนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้ จากนั้นเราก็จะโรยงาขาวคั่วลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็นำขนมวงของเราค่ะ มาจุ่มในตัวน้ำคาราเมลของเรานะคะ เราก็จะหาเหล็กคีบนะคะ คีบด้วยแบบนี้นะคะ อย่าจับด้วยมือเปล่านะคะ มันจะร้อนมากค่ะ แล้วก็วางบนตะแกรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมวงของแม่เนยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ ทานกับกาแฟนะคะ หรือว่าชาค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ